ไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว เมื่อก่อนปวดนะ เดินแบบนี้เนี่ย สะโพกแล้วก็ร้าวลงขวาเท้า
ค่ะ อา จ้ะ ก็คือเดิน เดินไกลๆ ปกติเมื่อก่อนเดินไม่ได้ ตอนนี้คือเดินได้
เมื่อก่อนต้องใส่ตุ้งเท้าต้องใส่รองเท้านะอยู่ในบ้านนะ
อืม รบกวนคุณป้าเล่าอาการนิดนึงว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างตอนที่เราเป็นกระดูกทับเส้นเนี่ย
เมื่อก่อนพอลุกขึ้นมันก็เจ็บนะ
อืมจ้ะ เจ็บบริเวณไหนเอ่ย
พอตั้งเนี่ย
อืม
คนย้อยแม่นี่ก็จะเออแล้วก็เจ็บลงที่ขวาตีน
อ่าจ้ะ อาจ้ะ มีอาการชาไหมคะ
ไม่ได้ชาแต่มันร้อนร้อนพอตั้งก็น้ำตาไหลเลย
ออกร้อน อืมจ้ะ
เจ็บเหมือนน้ำแตง
อ๋อ ตอนนั้นที่ ตอนนั้นก็คือยังเดินได้ไหมคะ เดินแต่เดินไกลๆไม่ได้เนาะ
เดินได้ลูก
มันเจ็บ
ค่ะ
เราได้ผ่านการรักษาอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
ก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ปวดมา
อืม
แล้วก็ไม่หายไม่หายก็เขาแนะนำให้ขวางเข็มป้าก็ไปขวางมาแล้ว
จ้ะ อืม ไปฝังเข็มมาแล้วจ้ะ
ค่ะ
ฝังเข็มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม
มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ
อืม เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ อาการเนี้ยที่เราทนทรมานมาแบบเนี้ยค่ะ
ประมาณสามเดือนนะที่จนมาไม่ไม่หาหมอเดินออกกำลังกายเลย
โอ้สามเดือน อืม จ้ะ แล้วคุณป้าไปเจอตัวสารอาหารชุดนี้ยังไงอะคะ เจอจากช่องทางไหน
ไปดูใน ในในในโทรศัพท์
โทรศัพท์เนาะ ผ่าน YouTube Facebook
ใช่
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะสั่งมาทาน
แล้วก็
ตอนนั้นสั่งมาชุดแรกนี่คือสั่งเป็นชุดหนึ่งเดือนมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ จดเบอร์มา จุดหนึ่งเดือนค่ะ
อ่า จ้ะ แล้วทานไปประมาณกี่วันอาการมันถึงแบบเราเริ่มสังเกต
ประมาณสองอาทิตย์
อืม สองอาทิตย์จ้ะ
อา
อาการ อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ลุกขึ้นแล้วไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเดินเหินได้ปกติ
จ้ะ เดินได้ปกติ
อืม ค่ะ อาการที่มันออกร้อนหรือว่าเท้าบวมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
หาย
หายเลยในสองอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าดีขึ้นเนาะตอนนี้นี่คือคุณป้าทานไปประมาณเข้าชุด
ใช่ ดี ชุดที่สาม
ชุดที่สาม ก็คือเข้าเดือนที่สามแล้วถ้าให้ประเมินอาการเนี่ยจากก่อนเป็นกับณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะครึ่งเดือนค่ะ
อาการเนี่ยถือว่าดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ดีขึ้นมากเลยนะเก้าสิบกว่าเลยแล้วนะ
อ๋อ เก้าสิบกว่า เหลือไว้นิดนึงเนาะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะยังไม่จบ
เออแล้วมาปลาหวายเลย
อืม จ้ะ โอเคค่ะ
เออ
เดี๋ยวรบกวนคุณป้าเนี่ยยืนยันกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าป้าเนี่ยกินจริงๆ ไม่ใช่หน้าม้า
ได้ลูกได้
จ้ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัว ยูโปรเฟกกับ ยูนิออยเนาะที่ป้าสั่งมาชุดนี้ชุดที่สาม
ใช่
ก็กำลังกำลังที่กินอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณป้านะคะกินให้ดูเลยค่ะ
จุดที่สาม พอดีไม่ได้กินที่วันนี้
จ้ะ จ้ะ ปกติป้ากินยังไงคะ
ที่แรกอันวันละสองครั้งเช้ากับเย็น
จ้ะ
แต่พอมันดีขึ้นกินครั้งเดียวตอนนอนก่อนนอน
อืมอย่างละเม็ดเนาะ
อย่างละเม็ดก่อนนอน
จ้ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะ จะกินให้เราดูกันตรงนี้เลยค่ะว่ากินจริงๆนะคะ ไม่ใช่หน้าม้า เป็นยังไงคะป้ากินง่ายไหม
ไม่อยากอะไรแต่อย่าไปดุมนะมันข้าวปลามันสีเรื่องอะ
อืม ค่ะ กินง่ายอยู่เนาะ ไม่ได้แบบว่ากินยาก โอเค นั้นเดี๋ยวลูกหนูนะคะ รบกวนให้คุณป้านะคะ ลองยืนแล้วก็เดินให้กับคุณผู้ชมดูนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเดินได้แบบเดินเหินได้คล่องแล้ว จะเอาขวดน้ำวางก่อนก็ได้ค่ะป้า
เดินได้แล้ว
จ้ะ เดินเลยค่ะป้า
ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วเมื่อก่อนปวดนะเดินแบบนี้
อืม จ้ะ มันปวดตรงไหนเอ่ย
เนี่ย สะโพกแล้วก็ร้าวลงกวาดเท้า
ค่ะ อ่า จ้ะ ก็คือเดิน เดินไกลๆปกติเมื่อก่อนเดินไม่ได้ ตอนนี้คือเดินได้
เมื่อก่อนต้องใส่ตุ่งเท้าต้องใส่รองเท้านะอยู่ในบ้านกัน
อืม จ้ะ เดี๋ยวรบกวนป้าเดินไปทางนู้นนิดนึงนะคะ
นี่ตอนนี้ป้าไม่ใช่ใส่ หลงเล่นนะว่ามันได้ไหม
อืม จ้ะ ก็คือเดินไปไหนมาไหนได้แล้วเนาะ
มันก็ดี ได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้คุณป้าเนี่ยฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าถ้ามีอาการแบบคุณป้าเนี่ยทำไมถึงจะต้องแบบทานตัวสารอาหารเฉพาะทางตัวนี้
มันสูงจุดเลยมันก็ได้หายเราไม่ต้องไปผ่าตัด
อืม
ไม่ต้องหาหม้อไม้ปลาขี้กลาดหลังผ่าตัด
<laughs>
นี่ลูกเจ้าไม่ใช่ก็ไว้ตู้นะ
ค่ะ ค่ะ
ประตูเอาเอง
โทรเองเลยเนาะ
ไม่ไม่ลองเราไม่รู้
ใช่ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าผ่าตัดนี่ค่าใช้จ่ายผ่าตัดเป็นแสนเนาะ
มัน
แล้วก็เสี่ยงด้วย ถูกต้องไหมคะ
ไม่ก็จะใจลูกก็ออกง่ายแต่กลัวนะบางทีมันก็เดินไม่ได้ก็มีมั้ง
กลัวกลัว อืม จ้ะ ก็ถือว่าคุ้มไหมคะ กับเงินที่เราแบบลงทุนจ่ายไปในการแบบซื้อตัวนี้มาทาน
เกินคุ้มเลยนะวะ
อืม เกินคุ้มเนาะ จ้ะ ท่านใดเนาะที่มีอาการเหมือนคุณป้ามูรีเนี่ย ก็แนะนำนะคะ ให้เปิดใจทานชุดสารอาหารฟื้นฟูเฉพาะทางคู่นี้นะคะ ยูโปรเฟกและยูนิออยค่ะ จะเหมาะสำหรับท่านที่มีอาการนะคะ กระดูกทับเส้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปวดสะโพกร้าวลงขาชาที่ปลายเท้านะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือปวดบริเวณต้นคอนะคะ ร้าวลงแขนชาที่ปลายนิ้วมือค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสายด่วนมาหาลูกหนูตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ หรือว่าทักเข้ามาในเพจ Facebook นี้ได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ลูกหนูกับคุณป้ามูรีเนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้มีคลิปดีๆเนาะก็เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ